ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อย เหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้ปะกั๋นต๋อนเจ๊านะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ บ่ได้ทำคลิปนะครับ ก็วันนี้มีเวลาว่างต๋อนเจ๊านะครับ ก็จะมาอัปเดตนะฮะ บ่อเลี้ยงใส้เดือนนะครับ หื้อเปื้อนๆ ได้ชมกั๋นนิดหน่อยนะครับ เจ๊าวันนี้นะครับ จากก๋านตี้เฮาร่อนแยกมูลใส้เดือนไปวันนั้นนะครับ แล้วก็เฮาก็เปลี่ยนอาหาร แล้วปล่อยตั๋วลงไปนะครับ แล้ววันนี้เฮาจะมาอัปเดตหื้อทุกคนได้ดูกั๋นนะครับ เดี๋ยวไปดูกั๋นนะครับ ว่ามันจะกิ๋นอาหารไปเถิงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปาทุกคนไปดูกั๋นครับ ก็ตี้เดิมนะครับ นี่นะครับ สำหรับในต่อนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ต๋อนนี้เป๋นมูลขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับในกะละมังนะครับ ในกะละมังนี่ก็บ่ค่อยจะนี่เท่าใดนะครับ นี่ครับ ในต่อนะครับ นี่กะละมังนี่ก็น่าจะพร้อมตี้จะได้ร่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ กะละมังนี่ยังนะครับ นี่นะครับ ยังมีขี้วัวหันนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ บ่อนี่ร่อนไปครั้งสุดท้ายนี่นะครับ ร่อนไปลูนเปิ้นนะครับ ต๋อนนี้น่าจะครับ มันกิ๋นดุขนาดนะครับ นี่นะครับ แหมบ่กี่วันก็น่าจะได้ร่อนแหมแล้วนะครับ ส่วนข้างบนนี่ อันนี้พร้อมตี้จะร่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูตั๋วยังอยู่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่อีกต่อนึ่งนะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็กิ๋นสะบั้นหันแหลกเลยนะครับ นี่ในกะละมังนะครับ ผมว่านะครับ สำหรับผมนะครับ คือผมทดลองเลี้ยงในกะละมังแล้วนะครับ ผมว่าเลี้ยงในต่อนะครับ ในบ่อปูนนะครับ ในความคิดของผมนะครับ นะครับ ก๋านเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ สำหรับผมจะดีกว่าเลี้ยงในกะละมังนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตั๋วนี้เป๋นก๋านแยกตั๋วอ่อนนะครับ แยกตั๋วอ่อนคือเฮาร่อนมูลใส้เดือนออกแล้วนะครับ แล้วตั๋วอ่อนหรือว่าไข่มันติดอยู่ในมูลใส้เดือนนะครับ เวลาเฮาผึ่งมูลใส้เดือนนะครับ ก็จะปะไข่มัน แล้วเฮาก็จะเก็บไข่ออกมานะครับ แต่มันเก็บออกมาบ่หมดนะครับ บ่กี่วันมันก็ก๋ายเป๋นตั๋วอ่อนนะครับ พอเฮาเก็บมูลใส้เดือนเพื่อตี้จะแพ็คถุง เฮาก็ปะตั๋วอ่อนมันเยอะนะครับ ซึ่งมันเป๋นอะหยังตี้น่าเสียดายนะครับ ผมก็เลยใจ๊วิธีก๋านล่อหื้อมันออกมานะครับ โดยวิธีก๋านคือนำอาหารตี้เฮาแจ้น้ำแล้วนะครับ อาหารใส้เดือนนะครับ หรือว่าขี้วัวนะครับ ตี้เฮาแจ้น้ำได้ตี้แล้ว เอาใส่กะละมังนะครับ เอาใส่กะละมังไว้ แล้วก็เอาตาข่ายสีฟ้านะครับ ปูข้างบน แล้วก็เอามูลใส้เดือนตี้เฮาร่อนออกนะครับ ตี้มีตั๋วใส้เดือนตั๋วน้อยๆ อยู่นะครับ เอาวางบนตาข่ายเขียวนะครับ ไว้ข้างบนใส่สัก 2-3 วันนะครับ แล้วเฮาบ่ต้องปิดนะครับ เพื่อใส้เดือนนะครับ มันจะบ่ชอบแสงนะครับ มันก็จะหนีลงข้างล่างนะครับ และอีกอย่างนึ่งนะครับ ข้างบนมันจะบ่มีอาหารแล้วนะครับ เมื่อข้างล่างมันมีอาหาร มีอาหารใหม่นะครับ มันก็จะหนีลงไปอยู่ในข้างล่างนะครับ เขาก็จะหนีลงไปอยู่ในข้างล่างหมดนะครับ จากนั้นได้สัก 3 วัน เฮาก็ยกมูลใส้เดือนตังบนออกนะครับ เกียดตี้เหลือก็จะมีตั๋วใส้เดือนตั๋วอ่อนนะครับ ลงไปอยู่นะครับ นี่นะครับ คือต๋อนนี้หาบ่เจอนะครับ นี่นะครับ นี่ เจออยู่ครับ นี่ ตั๋วสีแดงนี่นะครับ นี่ เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นเลยครับ เห็นชัดๆ เลยนะครับ เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นสัก 2 อาทิตย์ หรือว่าสัก 1 เดือนนะครับ เฮามาดูว่ามันจะมีตั๋วเยอะแค่ไหนนะครับ หรือว่าตั๋วมันจะเจริญเติบโตขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกั๋นกำนะครับ อันนี้ผมก็เป๋นก๋านทดลองครั้งแรกนะครับ ก็เป๋นตี้น่าพอใจ๋นะครับ สำหรับแยกตั๋วอ่อนนะครับ แยกตั๋วอ่อนออกจากมูลใส้เดือนนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานต่อไปนะครับ ก็ <coughs> ก็สำหรับผมนะครับ ผมชอบที่จะเอาเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ ในบ่อปูนผมคิดว่ามันบ่ยุ่งยากนะครับ เอาขี้วัวที่เขาแช่น้ำเสร็จแล้วใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยตั๋วแค่นั้นจบแล้วครับ น้ำนี่ผมจะบ่หดเลยนะครับ ผมจะบ่หด บ่หื้อน้ำเลย ครั้งเดียวนะครับ จะบ่หื้อน้ำเลยจนตลอดการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 25 ถึง 30 วันนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยมูลใส้เดือนที่พร้อมที่จะเอาไปใจ๊นะครับ แต่สำหรับในกะละมังนะครับ อันนี้ถ้าเราบ่ปิดไว้จะอี้นะครับ มันก็จะเกิดการแห้งนะครับ แต่ถ้าเรามีกะละมังครอบไว้จะอี้นะครับ มันก็จะเก็บความชื้นไว้ได้นะครับ นี่นะครับ แต่มันจะกิ๋นบ่ค่อยบ่ดีเหมือนอยู่ในบ่อปูนนะครับ เปิ้นว่าเลี้ยงในกะละมังนี่ข้อดีของมันคือการเคลื่อนย้ายนะครับ สะดวกในการเคลื่อนย้าย แต่ว่าเราต้องดูแลเรื่องความชื้นนะครับ สัก 3 วันนะครับ 3 วันขี้วัวข้างหน้านี่มันก็จะแห้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ขี้วัวข้างหน้ามันก็จะแห้ง เราก็ต้องคอยหมั่นเอาน้ำมาหดนะครับ หดให้มันมีความชื้นนะครับ ซึ่งบางครั้งบางทีเราบ่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นนะครับ แต่บ่อปูนนี่ เอาขี้วัวเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ปล่อยตั๋วจบเลยนะครับ บ่ต้องไปหดน้ำ บ่ต้องไปหยังสักอย่างนะครับ แค่นั้นนะครับ สะดวกมากนะครับ เลี้ยงในบ่อปูนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็คือเอาครั้งเดียวนะครับ จบเลย แล้วก็รอเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแหมบ่กี่วันนะครับ ก็น่าจะได้ร่อนไอ้ตี้กะละมังนะครับ สามสี่กะละมังตี้ผมปาทุกคนไปดูตะกี้นะครับ ก็น่าจะได้ร่อนแล้วนะครับ เพราะว่าแทบตี้จะบ่เห็น มองบ่เห็นขี้วัวแล้วนะครับ ก็สำหรับตี้ร่อนวันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จัดการแพ็คถุงจะหมดแล้วนะครับ แพ็คถุงนะครับ ถุงละกิโล กิโลนะครับ ก็พร้อมที่จะจัดส่งนะครับ ก็พร้อมใจ๊แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูต่อไปนะครับ ว่า เฮาจะมีขั้นตอนก๋านเยียะจาใดแหมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป๋นคลิปสั้นๆ นะครับ อัปเดตบ่อเลี้ยงใส้เดือนนะครับ จากก๋านตี้เฮาร่อนไปวันนั้นนะครับ คือต๋อนนี้นะครับ เขากิ๋นเร็วมากนะครับ เพราะว่าตั๋วมันเยอะนะครับ ต่อบ่อนี่มีเป๋น 2 โล 3 โลนะครับ ก็มีโครงก๋านตี้จะขยายบ่อเลี้ยงอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นกำนะครับ ว่าจะทำเป๋นบ่อจาใดนะครับ แต่ในความคิดผมก็คือ เฮาไปซื้อวงปูนมานะครับ วงบ่อมา แล้วเฮามาเทพื้นเองนะครับ เทก้นบ่อคนเดียวนะครับ น่าจะประหยัดกว่าไปซื้อบ่อตี้สำเร็จรูปนะครับ อาจจะขยายนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ขยายบ่ได้นะครับ ต๋อนนี้มันกิ๋นดุมากนะครับ เพราะว่าปริมาณตั๋วมันมีเยอะนะครับ ต่อบ่อนะครับ ประมาณ 3 กิโลต่อบ่อนะครับ ต้องรีบขยายแล้วนะครับ อั้นบ่ตันนะครับ แล้วก็ขี้วัวนะครับ ตี้ผมแจ้น้ำวันนั้นก็ วันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ ครับ วันนี้ก็เป๋นคลิปสั้นๆ นะครับ ก็ถ้าจาใดก็จ้วยกดติดต๋ามและกดกระดิ่งตวยนะครับ เปื้อเฮียนฮู้ไปตวยกั๋นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดต๋ามรับชมนะครับ ก็ใผสนใจ๋นะครับ ก็ติดต๋ามไว้นะครับ หลายๆ เรื่องนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ